ครับ สวัสดีครับช่องบ้านไร่ไดมอนด์นะครับบรรยากาศเช้าๆครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาเด็กอนุบาลออกจากคอกแล้ว ตอนเช้าๆเนี่ยครับ เด็กๆก็สิเริ่ม ซุกซนจักหน่อยนี่ครับ บรรยากาศ เด็กอนุบาลนะครับเจ้า นี่คือ บันได ที่เด็กอนุบาลที่จะได้ออก เปิดประตูเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลออกคอกใช่ไหม เด็กๆออกเลย ปึ๊บ เด็กๆมาเร็วมาเร็ว นะครับ เด็กๆกับมักอิสระครับผมคือเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อย มักดื้อมักซนพุ่นนะแล่นน้ำกันไปแล้วพุ่นนะสวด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 พุ่น ไปพุ่นหากินในป่านะครับ ออกมาหากินนอกป่านี่ก็เฮ็ดให้ไก่ แข็งแรงดีนะครับก็ หากินในคอกมันก็อากาศบ่ค่อยถ่ายเท มันไก่ก็บ่ค่อยได้แล่นมันก็สิเฮ็ดให้ อุดอู้ ก็จะเป็นโรคเป็นภัยได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมาออกมาเลี้ยงข้างนอกไก่ก็สิ อารมณ์ดีร่าเริงได้กินแมลงกินไส้เดือนกินหนอน อันนี้ครับที่อนุบาลรุ่นก่อนๆ เที่ยวมากก็แป๊บเดียวครับผม ออกมากก็ เปลี่ยนขน เต็มโตแล้วครับ อันนี้ก็ เด็ก นี่เด็กจิ๋ว นี่เด็กก้อนเกณฑ์ที่เอาเขาอาทิตย์ที่แล้วนี่ ก็ยัง สิกล้าออกแน่บ่ออกแน่สิออกดีบ่นอสิออก ไปเล่นข้างนอกดีบ่นออยากออกไปเล่นน้ำหมวดอายเด้ว่าซั่น นี่กำลังห้องจิ๊บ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 อยู่นี่ อันนี้คือชุดอนุบาลรุ่นแรกครับผมนี่ครับ รุ่นไส้ประมาณเป็นโลแล้วอายุก็สิประมาณ 4-5 เดือนแล้ว นี่ครับอันนี้เป็นอนุบาลรุ่นแรก อันนี้ อนุบาลรุ่น2รุ่น3ญี่ปุ่นครับรุ่น3ที่ปล่อยที่แล่นออกไปนี่ อันนี้คืออนุบาล รุ่น3นี่ครับ รุ่น4ก็นี่ครับกำลังสิอยากออก สิออกหรือบ่ออกดีเนาะกำลังตัดสินใจนะครับนี่ครับ บ่อยากออกกัน นี่ครับ อนุบาลรุ่น4รุ่นท้ายนี่ เพิ่งจะเอาเขาได้ประมาณอาทิตย์กว่าครับผมเพิ่งจะเอาเขาคอกอนุบาลแยกแม่ออกไปแล้ว นี่ครับ ครับเด็กอนุบาล สายๆพอแดดออกแล้วเราก็เปิดให้ เด็กอนุบาลออกมาแล่นเล่นหากินแมลงข้างนอกนะครับเนาะ จั่งซี้มันก็ ไก่ก็สิอารมณ์ดีสิร่าเริง ครับ พู้นครับเด็กอนุบาลตอนนี้พาไปเบิ่งข้างนอก พู้น แล่นเล่นก็สิอารมณ์ดีเด้พู้น ครับ เด็กๆจอมซนพู้นน่ะหาแล่นเล่นอยู่ใน สวน ยาง เพิ่นได้ออกมาข้างนอกแล้วเพิ่นก็สิอารมณ์ดีหาวพู้นน่ะ เหนียงเต็มปลอดไปแล้วอะจิ๊บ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  เหนียงเต็มปลอดไปเลย คือบรรยากาศกิจกรรมยามเช้าครับผมก็คือ หน้าที่กับมา ให้อาหารไก่น้อยแล้วก็ มาปล่อยไก่ออกจากคอกให้คอกไก่มาหา คุยเคลียร์กิน ยามแลงก็เปิดคอกเดี๋ยวเขาก็เข้าเองครับผมเขาเคยนอนเดี๋ยวเขาก็สิเข้านอนคือเด็กน้อยนะครับ ยาม อยู่นอนก็แอวอยากเข้านอนพอยามตื่นนอนแล้วก็แอวอยากออกพ่อปานนี้แหละครับ คือเขาเลี้ยงเด็กน้อยนี่นะครับนี่ ถ้าไปเบิ่งอันเด็กอนุบาลของบ้านนี่อยากออก แรกๆก็เฮ็ดกอซอแค่แซ่อยู่ อีกสายๆแหน่แบบ หาวเห็นแดดแล้วก็อยากออกมาแล่นเล่นกับหมวดซุมอ้ายได้อบัดนี้ครับนี่ ซุมอ้ายออกไปเบิดแล้ว ออกไปแล่นเล่นมาแล้ว เดี๋ยวซุม เด็กจิ๋วเด็กก้อนเกณฑ์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกมาครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกมานะครับ บรรยากาศของบ้านไร่ไดมอนด์ครับผม กิจกรรมแต่ละมื้อนี่บ่ซ้ำกันจักเที่ยครับ ปล่อยงัวออกมาอาบแดด เพื่อจะเฮ็ดให้งัวเฮาแข็งแรง เพราะว่าคันอยู่ในแต่ คอกในฮ่มหลายก็ยุงทั้งยุงทั้งแมงวันหลาย อันนี้ก็สวนดอกไม้นะครับเนาะสวนดอกไม้ที่เฮาก็ปลูกไว้เพื่อเป็น ให้ เป็นอาหารผึ้งเพราะว่า อยู่นี่ก็เลี้ยงผึ้งโกนด้วยกัน ผสมผสานกันไป เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักที่ชอบนี่ก็ เพิ่มความสวยงามในสวน อันนี้ก็มี มียามประจำสวนด้วยนะครับ นี่ยามเฝ้าสวน นี่ เฝ้าสวนเฝ้าไก่ แล้วมีผู้ใดเข้ามานี่โอ้เห็นจังซี่นะครับให้นะครับนี่ผู้น่ะ ใช่ไหมเจอรี่ เจอรี่ครับนั่นน่ะว่า ทอม อันนี้ทอมแอนเจอรี่อันน่าอันน่า อันน่า <laughs> ทอมแอนเจอรี่ อย่านะนี่จอมซน นี่ครับ มันก็เกื้อหนุนกันไปนะครับเนาะไก่กับที่มาหากินอยู่ในคอกขี้งัวนี่กำจัดแมลง พวกหนอนแมลงไก่ก็ที่เป็นอาหารของไก่ งัวก็ที่ปลอดจากโรคไวรัส ที่มาแห้งตอนนี้คือไวรัสไอ้ lumpy skin นะครับเนาะที่หลายๆฟาร์มอยู่ทาง แถวไอ้ร้อยเอ็ดยโสเพิ่นกำลังกระจายกัน สายๆห้างกับเปิดออกมาจากคอกให้มานอนอาบแดด มาอาบแดดก็สิ สมบูรณ์ดี มานอนอาบแดดที่นี่ครับ นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ รอบนอกก็สิมี เรือนเพาะชำก็สิมีต้นกล้าผักหวาน แล้วก็พี่เลี้ยงพวก มะขามเทศ สั่งมาจากออนไลน์ เอามา เป็นพี่เลี้ยงมะขามเทศก็สิ มีทั้งสองสายพันธุ์นะครับมะขามเทศก็จะเป็นมะขามเทศไอ้ สีชมพูนี่ครับ มะขามเทศสีชมพูสั่งออนไลน์มากิ่งละ30 บาท นี่ก็เป็นมะขามเทศพันธุ์ในเพชรนนไทย อันนี้ก็จะเป็นกาผักหวาน กาผักหวานเนี่ยคือถ้า ที่บ่มไว้แล้วก็เอาใส่ถุงถุงละ2 เม็ด ถ้าผู้ใดสนใจ ก็ มาเยี่ยมมาชมที่ฟาร์มได้ครับมาขอแบ่งไปก็ได้ครับผม ราคาถูกๆกันเองครับผม อันนี้ก็จะมาพาไปเบิ่ง รังผึ้ง นี่ครับรังผึ้ง พนักงานโอ้ห้างสงสัยที่ห้างใหญ่เลยนะครับนี่ พนักงานกำลัง เล่งแข่งกัน พนักงานรุ่นนี้บ่ต้องย่านโควิดครับผม แมสก็บ่ต้องใส่พนักงานนี่ขยันเฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เกสรกำลังหลายนะครับเบิ่งสังเกตจาก สังเกตจาก ขาครับผม อุ้ยขานี่น้ำหวานหลายครับกำลังไปหาเก็บน้ำหวานมา จักเดี๋ยวมาใส่กระทิ เพื่อจะบ่ให้ ผึ้งเข้าไปหากินอยู่ไกลเพื่อจะ บ่เป็นอันตรายพวก ต่อยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้านะครับเฮาก็ปลูก ดอกไม้ อยู่นี่ก็มีทั้งดอกหญ้าดอกไม้ ดอกบานชื่นดอกดาวเรืองนะครับปลูกอยู่นี่แล้วก็มี ดอกผักหวานครับผม ไอ้ดอกบักขามดอกบักขามหวาน ที่กำลังเกิดอยู่ช่วงนี้ คือดอกบัก นี่ก็เป็น มะขามหวานนะครับผมกำลังออกดอก แต่นี่ก็แม่น ต้นตะขบนะครับนี่ ต้นตะขบนี่ก็เป็นไม้พี่เลี้ยง อนาคตอาจจะเป็น นะครับเพราะหน้าผมก็ว่าจะเอาผักหวานมาปลูกใต้ต้นตะขบนี่นะครับ ก็มีดอกเป็นต้นไม้ที่บ่มีฤดูกาลนะครับ มีดอกมีหมากเบิดปี ดอกเขาก็เป็น น้ำหวานก็มีผงผึ้งผงพี่ มีมาเก็บน้ำหวานไปใส่ เกลือหนุนกันไปครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศของบ้านไร่ไดมอนด์ฟาร์ม เกษตรผสมผสาน สวัสดีครับ